ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel อีกแล้วนะครับผมมาพบกับแบบฝึกหัดที่ 4.3 นะครับผม เรื่องการแก้ปัญหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์นี่นะครับผม ร้อยละและเปอร์เซ็นต์ตัวเดียวกันนะครับผม วันนี้จะมาซื้อของการขายนะครับผมแก้ปัญโจทย์การหาการซื้อการขายการกำดอกกำไรการขาดถอกขาดทุนนะครับผม พูดง่ายๆครับผม เขาถามหา ถ้าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเขาถามหาว่า100นี่ ขาดทุนกี่บาท ได้กำไรกี่บาทครับผมนี่ครับผม มันก็จะแปลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนี่แหละครับ ปล่อย รองเท้านี้กำไรร้อยละเท่าไหร่ลดลง 20% กำไร 30% เห็นไหมครับผม จากถ้าใครเคยเข้าไปใน Lazada ไม่ว่าจะเป็น Big C Lotus ในเว็บต่างๆลด 50% ลด 50% ก็หมายถึงลดครึ่งหนึ่งนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผม จะถามอะไรครับผมตัวนี้ ออมสินนะครับผมซื้อรองเท้ามาคู่ละ400 บาทครับผมโอ้แพงมากเลย ต้องการขายให้ได้กำไรครับผมนี่ไงครับผมเราต้องไปขายให้ได้กำไร 20% นะครับออมสินจะต้อง ขายรองเท้ากี่บาทครับผม <coughs> กำไร 20% หมายถึงอะไรครับผม กำไร 20% หมายถึงอะไรถ้า ทุน ตัวนี้ถ้า ออมสินออมสินนะ ออมสิน ซื้อรองเท้า ในที่นี้นะครับผม มา100ครับผม100ขายไป120 บาท ตัวนี้มีบาทนะครับผม อันนี้ครับผม นี่คือความหมายของมันครับผม ถ้าออมสินเนี่ย ซื้อรองเท้ามา100 บาทขายไป120 บาทนี่คือความหมายของกำไร 20% หรือกำไร20 บาทนั่นเองครับผม ใช่ไหมครับ นะใช่ไหมนี่ใช่ครับผม ถ้าขายราคา120 บาท ได้กำไร 20% ราคาทุนกี่บาท ราคาทุนกี่บาทครับผม ก็ราคาทุนเท่าไหร่ครับผม นี่ไงถ้าขายไป <laughs> ก็ราคาทุนเท่าไหร่ ราคาทุน 100 บาท เห็นไหมครับผม นี่ไงถ้าขายไป120ราคาทุนก็คืออะไรทุนก็100ที่เราทำมาข้อ1ครับผม ข้อ2ครับผม ราคาขายคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของราคาทุน ราคาขายก็120ส่วน100คูณเท่าไหร่ครับผม โอ้นี่ครับผม นี่120ส่วน100ครับผม นี่คือราคาขาย คิดเป็นเศษส่วนครับผม เศษส่วนเท่าใดของราคาทุน ใช่ไหม <laughs> เศษส่วนเท่าใดก็ของด้วยนะครับผมของราคาทุน นี่ ของราคาทุนครับผม120ส่วน100ครับผม ทีนี้เราที่สำคัญทุนเราคือเท่าไหร่นั่นนะครับผม ราคาทุน400บาทจะขายได้กี่บาท ก็120ส่วน100คูณอะไรครับ คูณ400นี่นะครับผม400คืออะไร ก็ราคาทุนครับผมเอา400มาเติมใส่เฉยๆครับผม จะเท่ากับ ตัด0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  400เท่าไหร่ครับผม80บาท นี่ เห็นไหมครับผม ขาย120ส่วนด้วยราคาทุน ออมสินจะต้องขายรองเท้ากี่บาทก็ตอบครับผมออมสิน จะต้อง ขายรองเท้าเท่าไหร่ครับผม480 บาทครับผมถึงจะได้กำไร 20% หรือร้อยละ20 บาท ร้อยละ20โอเคนะครับผม100ต้องขาย120 200ต้องขาย240ประมาณนี้ครับ เราไปดูข้อต่อไปครับผม กำไร 10% หมายถึงอะไร ทีนี้ราคาจักรยานนะครับผม 4,400 บาท จะได้กำไรคันละ 10% ราคาต้นทุนจักรยานราคากี่บาท กำไร 10% หมายความว่าอย่างไร ถ้า จักรยานครับผม ราคา 100 บาท ขายไป หรือได้กำไร 10 บาท ขายไป 110 บาท ถ้าติดราคาขาย 1 บาท ได้กำไร 10% ราคาทุนกี่บาทนะครับผม ติดราคาขาย 1 บาทใช่ไหมครับผม ราคาขาย 1 บาท ก็เอา โอเคครับผมเรามาต่อกันเลยนะครับผม ถ้าติดราคาขาย 1 บาทนะครับผม ก็เขียนลงไปครับผม ถ้าติดราคาขาย 1 บาทครับผม ราคาทุนกี่บาท ราคาทุนก็จะเท่ากับครับผม 100 ครับผม ถ้าเขาถามหาราคาทุนเราก็เอาทุนขึ้นข้างบน ถ้าเขาถามหากำไร เราก็เอากำไรขึ้นบน โอเคนะครับผม อันนี้เขาถามหาราคาทุน เราเอาทุนขึ้นบน ก็จะได้ 100 ส่วนด้วย 110 ครับผม บาท นี้ราคา 1 บาทนะครับผม ถ้าติดราคา 1 บาท ทีนี้ถ้าติดราคา 4,400 บาทล่ะ ถ้าติดราคา 4,400 บาท ได้กำไร อ๋อ หาต้นทุน ราคาทุน ก็เอาเท่าไหร่ครับผม 100 ส่วนด้วย 110 คูณอะไรครับผม คูณราคาที่ติดไว้ 4400 4,400 ตัดกันไปครับผม แชะ แชะ 11 1 11 11 4 เป็น 44 เหลือ 40 ครับผม 40 คูณ 100 เท่ากับ 4,000 บาทครับผม ก็ต้นทุนจักรยานราคากี่บาท ก็ต้นทุนรถจักรยานราคาเท่าไหร่ครับผม 4,000 บาทครับผม ก็จบลงไปกันแล้วนะครับผม เห็นไหมครับผม ถ้าเขาถามหาราคาทุน เราก็เอาทุนขึ้นบนนะครับผม ถ้าเขาถามหากำไร เราก็เอากำไรตัวนี้ขึ้นบนนะครับผม นี่ข้อสังเกตนะครับผม เราเปรียบเทียบเส้นหนึ่งก่อน โอเคนะครับผม ไปข้อต่อไปครับผม ต้นน้ำขายกระเป๋าราคา เท่าไหร่ครับผม ราคา 340 บาท ขาดทุน 15% ของราคาที่ซื้อมา ซื้อกระเป๋าราคากี่บาท ก็หมายถึงราคาทุนนั่นแหละครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม ก็วิธีคิด ขาดทุน 15% นี่หมายถึงอะไรครับผม หมายถึง ทุน 100 บาทเนี่ย ขาย 85 บาทครับผม นี่ครับ หรือขาย 85 บาท จากทุน 100 ประมาณนี้ครับผม ทีนี้ ราคาขาย นี่คือ 85 บาท ราคาทุน ถ้าขายนะ ถ้าขาย 85 บาทนี่คือราคาทุนเท่าไหร่ครับผม 100 บาท ถ้าขาย 1 บาทล่ะ 1 บาทครับผม ราคาเท่าไหร่ครับผม ก็เท่าไหร่ครับผม 100 ส่วน 85 ครับผม ตัวข้างหน้าตั้งนะครับผม นี่ครับผม ถ้า 1 บาท ถ้าเรา ขาย 1 บาท ราคาทุนเราเท่าไหร่ ราคาทุนก็ต้องมากกว่าใช่ไหมครับผม ก็ได้เท่ากับเท่านี้ครับผม โอเค ราคาทุนเราจะเอาทุนขึ้นข้างบนนะครับ ทุนก็คือ 100 โอเคนะครับผม เห็นไหมครับผม ทุนคือ 100 ครับผม อยู่ข้างบน ถ้าราคาขาย เท่าไหร่ครับผม 340 บาท อันนี้ราคาทุนด้วยนะครับผม ราคาทุนก็เท่าไหร่ครับผม ก็มาคูณกันนั่นแหละครับผม 100 ส่วน 85 คูณ 340 เท่ากับ นำอะไรมาหารนะทีนี้ นำ17ครับผม17คูณ5เป็น85ครับผมผมเดาเลย17คูณ5ครับผม ได้85ครับผม17คูณ2ได้34เหลือ20ตัดกันอีกครับผม5 1 5 5 4 20ครับผม เหลือ4คูณกับ100ก็ได้400ครับผม400บาทครับผมดังนั้นครับผม ดังนั้นซื้อกระเป๋าราคา เท่าไหร่ครับผม400บาท เห็นไหมครับผม ถ้าเขาถามหาทุนเราทุนขึ้นก่อนนะครับผมโอเคนะครับผม โอเค เรามาดูกันที่ข้อ4ครับผมนาวาขายกล้องถ่ายรูปได้เงิน 2,400 บาทได้กำไรร้อยละ20บาท ร้อยละ20นาวาซื้อกล้องมาราคากี่บาทถามหาทุนอีกแล้วตัวนี้ ก็ได้กำไร ร้อยละ20 <coughs> ก็หมายถึง อะไรครับผม ซื้อมา100ขาย120โอเคนะครับหรือ ขาย120จากทุน100โอเค ตอนนี้เขาถามว่า ราคาทุนอีกแล้ว เราจะทำแบบราคาทุนใช่ไหมครับผม ทำแบบราคาทุนนะครับผม ถามหาทุนแล้วก็ทุนขึ้นข้างบนครับผม ถ้าขายไป120 บาท จากทุน เท่าไหร่ครับผม ทุนก็100 บาท ถ้าขาย1 บาทครับผมเหมือนเดิมครับผม จากทุน ก็เอาทุนขึ้นข้างบนเหมือนเดิมครับผมเขาถามหาทุน ส่วนด้วย120ครับผม ถ้าขายเท่าไหร่ล่ะครับผม ถ้าขาย 2,400 บาท จากทุน ก็มาคูณกันใช่ไหมครับผม ก็ 100 ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับผม 120 คูณด้วย 2,400 เท่ากับ 0ตัด0 0ตัด0 12 1 เป็น 12 12 2 เป็น 24 ข้างบนเหลือ 20 ครับผม เหลือ 20 คูณกับ 100 ก็กลายเป็น 2,000 บาท ก็ดังนั้นครับผม ง่ายไหมครับ ดังนั้น นาวา ซื้อ ตัวหนังสือ อ่านออกไหมครับ กล้องมา เท่าไหร่ครับผม 2,000 บาท จบครับผม ถ้าใครดูคลิปไปเลยก็จะ เขียนได้ตามทันนะครับผม มันไม่มีอะไร ไปข้ออื่นนะครับผม เรามาดูน้ำใสขายต่างหูครับผมนี่ น้ำใสขายต่างหูให้เพื่อนในราคา 180 บาทครับผม จากราคาที่ซื้อมา 200 บาท <laughs> ขาดทุนแน่นอน ขายต่างหูขาดทุนร้อยละเท่าไหร่ นี้โอเคนะครับผม เขาถามหาว่า 100 บาทเนี่ยคุณจะขาดทุนเท่าไหร่ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับผม ก็ ซื้อต่างหู ราคา 200 บาทครับผม ขาดทุน ขายครับผม ขาดทุน ขายขาดทุนครับผม เท่าไหร่ ก็ 200 ลบ 180 ครับผม เท่ากับ 20 บาทครับผม ขายขาดทุน 20 บาทครับผม 200 นักเรียนคงทราบคำตอบดีนะครับตัวนี้ <laughs> แต่เราก็หาไปเรื่อยครับผม โอเคผม ถ้าต่างหูราคา 1 บาทล่ะ 1 บาท ขาย ขาดทุน เท่าไหร่ครับผม ก็ 20 ส่วนด้วยตัวข้างหลังครับผม ส่วนด้วยตัวนี้ครับผม นี่ 1 บาทจะขาดทุนกี่บาทครับผมนี่ครับผม ทีนี้ ถ้าต่างหู ราคาเท่าไหร่ครับผม100 บาทเพราะเขาถามหาเป็นอะไร เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ถ้าถามหาเป็นร้อยละหมายถึง100 บาทนะมันจะขาดทุนกี่บาท ขายขาดทุน มาต่อนี้นะครับผม20ส่วน100ตัวที่เราต้องการนะครับผมเอาไว้ข้างบนนะครับผม เอาตัวที่เราต้องการนี้ไว้ข้างบนนะนี่ครับผม เราต้องการหาราคาขาดทุนครับผมหรือร้อยละเท่าไหร่ก็ไว้ข้างบนครับผมโอเคนะ คูณด้วยเท่าไหร่ครับผม100ครับผม อ้าวตัวนี้มันส่วน100 200นะครับผมขอโทษขออภัยครับผม ตัวนี้ส่วน200นะครับผม ตัวนี้ส่วน200นะครับผม ผมเขียนผิดครับผม20ส่วน200นะครับผมโอเคนะผม20ส่วน200โอเคนะ คูณด้วย100เท่ากับ0ตัด0 0ตัด0 0ตัด0เหลืออยู่20ส่วน2ก็คือ10 บาท ขาดทุน10 บาทหรือขาดทุน ร้อยละ10ก็ดังนั้น ขาย ต่างหู ขาดทุน ร้อยละ10ครับผม จบลงไปแล้วครับผม